เคยเห็นไหมครับ งานศิลปะที่เขาเอาหินมาเรียงซ้อนกันสูงๆ แล้วมันดูเหมือนแบบท้าทายแรงโน้มถ่วงสุดๆ ไปเลย หรือเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าทำไมตึกระฟ้าสูงๆเนี่ยถึงยืนต้นตระหง่านอยู่ได้ แม้ว่าจะมีลมพายุพัดแรงๆ เบื้องหลังความนิ่งความสงบที่น่าทึ่งพวกนั้นนะครับ มันมีหลักการทางฟิสิกส์ซ่อนอยู่ ที่เรียกว่าสมดุลครับ และวันนี้แหละเราจะมาไขความลับของมันไปพร้อม ๆ กัน คำถามนี้เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย ตั้งแต่การออกแบบตึกที่ต้องมั่นคงสุดๆ ไปจนถึงการทรงตัวที่แบบน่าทึ่งของนักกายกรรมบนเส้นลวด ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันอยู่ภายใต้กฎของความสมดุลทั้งนั้นเลยครับ เอาละเตรียมตัวให้พร้อม แล้วเรามาเริ่มไขปริศนานี้กันเลยดีกว่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลย สมดุลคืออะไร คือก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ เนี่ย เราต้องเข้าใจเป้าหมายของเราให้ตรงกันก่อนนะครับคำว่าสมดุลในโลกของฟิสิกส์เนี่ย มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าหยุดนิ่งเยอะเลยครับ สมดุลหรือ equilibrium นะครับ มันคือสภาวะที่วัตถุสามารถรักษาสภาพการเคลื่อนที่ของมันเอาไว้ได้ นี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้แปลว่าต้องหยุดนิ่งอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่คงที่เป๊ะๆ ไม่มีการเร่ง ไม่มีการเบาเลยนะ แต่ว่าเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะเน้นไปที่การอยู่นิ่งๆ เป็นหลัก หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า สมดุลสถิตครับ เอาละครับ มาถึงกฎข้อที่ หนึ่ง แรงลัพธ์ต้องเป็นศูนย์ นี่คือกฎที่ basic ที่สุดเลยนะ มันหมายความว่าไม่ว่าจะมีแรงผลัก แรงดึงจากทิศไหนก็ตามมากระทำกับวัตถุเนี่ย แรงทั้งหมดต้องต้องหักล้างกันพอดีเป๊ะ จนไม่เหลือแรงส่วนเกินเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนการเล่นชักเย่อที่ทั้งสองทีมดึงด้วยแรงที่เท่ากันเป๊ะๆ ผลคืออะไรครับ เชือกมันก็จะนิ่งสนิทอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ นี่แหละครับ หลักการเดียวกันเลย ทุกแรงที่กระทำต่อวัตถุมันต้องสมดุลกัน หักล้างกันจนหมดสิ้น จนไม่เหลือแรงสุทธิที่จะทำให้วัตถุขยับไปทางไหนได้เลย ในภาพที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ มันคือการสรุปเงื่อนไขของสมดุลของแรงเอาไว้ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในสไลด์ถัดไปเลยว่า ไม่ว่าจะมีแรงมากระทำสองแรง สาม แรงหรือเยอะกว่านั้น มันมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนของมันอยู่ว่า แรงพวกนั้นต้องมีลักษณะยังไง ถึงจะสร้างสภาวะสมดุลที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ถ้ามีแค่ สอง แรง ง่ายมากครับ แรงทั้งสองเนี่ยต้องมีขนาดเท่ากันเป๊ะๆ ทิศทางตรงกันข้าม และที่สำคัญคือต้องอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเป็น สาม แรงล่ะ กฎก็คือแนวแรงทั้งสามเนี่ยต้องมาเจอกันที่จุดจุดเดียวพอดี แล้วถ้ามีแรงเยอะแยะไปหมดเลยล่ะ ก็ไม่ยากครับ เราก็แค่แยกแรงทั้งหมดออกเป็นส่วนประกอบในแนวแกน x กับแกน y แล้วก็แค่ทำให้แน่ใจว่าผลรวมของแรงในแต่ละแกน มันหักล้างกันจนเป็นศูนย์ครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาเมื่อกี้นะครับ สามารถสรุปได้ด้วยสมการสั้นๆ แต่ทรงพลังมากๆ สมการนี้เลยครับ ซิกมา F เท่ากับศูนย์อ่านว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์ไอ้เจ้าตัวซิกมาหรือซิกมาเนี่ย มันแปลว่าผลรวม ดังนั้นสมการนี้ก็คือภาษาสากลที่บอกเราว่า ผลรวมของแรงทั้งหมดต้องเท่ากับศูนย์นี่แหละครับหัวใจของกฎข้อแรกเลย โอเคครับ มาต่อกันที่กฎข้อที่ สอง โมเมนต์ลัพธ์ต้องเป็นศูนย์ เดี๋ยวก่อนนะครับ แค่แรงสมดุลอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอ เพราะวัตถุอาจจะยังหมุนได้อยู่ นึกภาพออกไหมครับ เหมือนเราผลักประตูจากคนละฝั่งด้วยแรงเท่ากัน แต่คนหนึงผลักใกล้บานพับ อีกคนผลักไกลๆ ประตูอาจจะไม่เลื่อนไปไหนนะ แต่มันหมุนแน่ๆ ดังนั้นกฎข้อที่ สอง นี่แหละครับ จะเข้ามาจัดการเรื่องการหมุนโดยเฉพาะเลย ทีนี้พอเราจะคุยเรื่องการหมุนเนี่ย เราก็ต้องมารู้จักกับพระเอกของเรื่องนี้กันก่อน นั่นก็คือคำว่าโมเมนต์ครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ โมเมนต์ก็คือพลังในการหมุนที่เกิดจากแรงนั่นเอง นึกภาพตอนที่เราใช้ประแจขันน็อตดูสิครับ แรงที่เราออกตรงปลายด้ามประแจนั่นแหละ คือตัวที่สร้างโมเมนต์แล้วทำให้น็อตมันหมุนได้ หลักการของกฎข้อที่สองเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายมาก ๆ เลยครับ ก็คือพลังในการหมุนทวนเข็มนาฬิกา ต้องเท่ากับพลังในการหมุนตามเข็มนาฬิกาพอดีเป๊ะๆ เมื่อพลังหมุนทั้งสองทิศทางนี้มันหักล้างกันจนหมดเกลี้ยง วัตถุก็นิ่งสนิท ไม่หมุนไปไหนเลยครับ ภาพนี้อธิบายหลักการของโมเมนต์ได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพไม้กระดกที่เราคุ้นเคยกันดี หรือวัตถุอื่น ๆ ก็ตาม จะเห็นเลยว่าหัวใจสำคัญของการรักษาสมดุลไม่ให้มันเกิดการหมุนเนี่ย ก็คือการสร้างสมดุลระหว่างโมเมนต์ทวนเข็มกับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานั่นเองครับ วิธีคำนวณโมเมนต์ก็ตรงไปตรงมามากครับ เราก็แค่เอาขนาดของแรงมาคูณกับระยะทางจากจุดหมุน นั่นหมายความว่ายิ่งเราออกแรงไกลจากจุดหมุนเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้โมเมนต์หรือพลังในการหมุนมากขึ้นเท่านั้น และเพื่อให้วัตถุสมดุลไม่หมุนติ้วไปมา ผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาทั้งหมด ก็ต้องเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาทั้งหมด เป๊ะๆเลยครับ แล้วก็เหมือนกับกฎข้อแรกเลยครับ เรามีสมการที่สรุปทุกอย่างเอาไว้ในที่เดียว นั่นก็คือซิกมา m เท่ากับศูนย์หรือซิกมา m เท่ากับศูนย์ซึ่งก็หมายความว่าผลรวมของโมเมนต์ทั้งหมดเป็นศูนย์นี่คือกฎเหล็กที่รับประกันได้เลยว่า วัตถุเราจะไม่หมุนหรือพลิกคว่ำแน่นอนครับ เอาละครับ ส่วนที่ สาม ศูนย์กลางมวล หรือจุดสมดุลของวัตถุนั่นเอง พอเรารู้กฎสำคัญทั้งสองข้อแล้ว ทีนี้เราก็พร้อมที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับวัตถุจริง ๆ ในโลกของเราแล้วล่ะครับ ซึ่งมันต้องเริ่มจากแนวคิดที่สำคัญมากๆ อย่างศูนย์กลางมวลนี่แหละ ศูนย์กลางมวล มันคือจุดสมมุติจุดหนึ่งครับ ที่เป็นเหมือนกับจุดศูนย์ถ่วงของวัตถุชิ้นนั้นๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราอยากจะเอานิ้วไปวาง แล้วประคองให้ไม้บรรทัดมันสมดุลได้ จุดที่เราวางนิ้วแล้วมันนิ่งพอดีเนี่ย จุดนั้นแหละครับ คือศูนย์กลางมวลของมัน เป็นจุดที่เหมือนว่ามวลทั้งหมดของไม้บรรทัดไปกระจุกรวมกันอยู่ตรงนั้น และเป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงของโลกดึงลงมาพอดีเป๊ะ และแล้วเราก็มาถึงส่วนที่ สี่ ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายแล้วครับ เสถียรภาพของวัตถุ เราจะเอาความรู้ทั้งหมดที่คุยกันมา ทั้งเรื่องแรง เรื่องโมเมนต์ แล้วก็เรื่องศูนย์กลางมวลมารวมกัน เพื่อตอบคำถามที่สำคัญที่สุดที่ว่า อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ของบางอย่าง มันมั่นคงดั่งภูเขา ในขณะที่ของบางอย่าง แค่ลมพัดเบาๆ ก็พร้อมจะล้มได้ทุกเมื่อ นี่แหละครับเคล็ดลับของความมั่นคง ง่ายๆเลย วัตถุที่มีศูนย์กลางมวลอยู่ต่ำๆและมีฐานกว้างๆ อย่างเช่นรถแข่ง พวกนี้จะมีเสถียรภาพสูงมาก ล้มยากสุดๆ ในทางกลับกัน วัตถุที่ศูนย์กลางมวลอยู่สูง แล้วก็มีฐานแคบๆ ก็จะล้มง่ายกว่ามาก และกฎเหล็กข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ วัตถุจะยังทรงตัวอยู่ได้ ตราบใดที่แนวเส้นดิ่งที่เราลากจากศูนย์กลางมวลลงมาเนี่ย มันยังคงตกอยู่ภายในพื้นที่ของฐานรองรับของมันครับ และนั่นก็คือแก่นแท้ของฟิสิกส์แห่งความสมดุลครับ จากนี้ไปเวลาที่เรามองไปเห็นตึกสูงเสียดฟ้า เห็นประติมากรรมที่ดูเหมือนจะลอยได้ หรือแม้แต่เห็นต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดสู้ลมมานานหลายปี เราจะมองสิ่งต่างๆ รอบตัวเปลี่ยนไปเลยครับ เราจะไม่ได้เห็นแค่ความสวยงามภายนอก แต่จะเห็นการเต้นรำอันละเอียดอ่อน ระหว่างแรง โมเมนต์ และศูนย์กลางมวล ที่ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นครับ